ไกลมาตัด อ้าวเพื่อนๆอายจะตัดทุเรียนแล้วนะคะเอาตัด ว้าวไหน
ครับอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช้อปนะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาเที่ยว สวนทุเรียนป่าละอูนะครับ
สวนทุเรียน เดี๋ยวเราไปเก็บทุเรียน
เราไปเก็บทุเรียนกันครับ
ไป
ทุเรียนก็จะตัดออกไปสักส่วนเยอะแล้วก็เหลือนี้ก็จะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วมาเพราะมันเป็นปลายฤดูของทุเรียนแล้ว
โอ้โหนู่นไอ้นู่น นู่นนู่นนู่นไปดูต้นนี้
ต้นเล็ก
แต่ลูกใหญ่
แต่ลูกเยอะ นี่ตัดไปแล้ว เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้ว
นี่ นี่ไอ้
นี่ครับนี่ครับ
นี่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 
ลูกจะ ตัดไปแล้วจะเห็นได้ว่ามีเชือกแดงๆอยู่
เนี่ยที่เหลือแต่เชือกนะตัดไปแล้ว
คือตัดออกไปจนจะหมดแล้วที่เหลือแต่เชือกนี่คือเขาตัดไปหมดแล้ว
นี่ลูกเล็กไอ้ไหนดูลูกเล็กสิ
ลูกเล็ก
นี่ลูกเล็ก <laughs> ลูกเล็ก
ลูกเล็ก
นี่ลูกใหญ่หน่อย
เที่ยวป่าละอูกันครับ
ไปทางนู้น ฮัลโหลเจ๊ บ๊ายบาย ไปเที่ยวสวนทุเรียน
เที่ยวสวนทุเรียนนะคะ เอาสักกี่ลูกดี น่าจะเหลือสัก10ลูกให้เราคนละ5ลูก
10
นะ
โอเค ไป อ๋อนี่นี่นี่เจ๊นั่นนั่นหน้าปัญญา
มีลูกใหญ่
หน้าไอ้นั่น
แต่ลูกตรงจะไม่ค่อยนั่น
นี่
ต้นทั้งต้นเหลืออยู่ลูกเดียวเหมือนกันครับ
นี่
ต้นทั้งต้นเหลือลูกเดียว
เฮ้ยแต่ลูกนี้สวยนะลูกนี้สวยนะ
นี่ เนาะ
ภูสวยหน่อยนึง
นี่แก่ยัง
ได้ไหมคะ
น่าจะได้แล้วได้แล้วน่าจะได้
น่าจะได้นะ
ตัด
ไม่ได้อันนี้สวย
เดี๋ยวไปดูตัดข้างในก่อนไป
อันนี้สวยอันนี้สวย
โอ
ไป้
นี่ครับ
ไหน
ดีปรีครับ
นี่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 อ้าว
ผัดเผ็ด
ไอ้ไปทำอะไรเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาไหลครับผัดพวกผัดเผ็ด
นี่ นี่
ดีปรีเป
อ๋อนี่ต้นดีปี
็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งดีปรี
ไปเดี๋ยวเราไม่เห็นเขาตัดทุเรียนไปไอ้
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
ไป
ไป
ตามไป อันนี้ต้นพริกนะคะ
พริกหอม
อันนี้ต้นพริก
พริกหอม
ไหนคะ
อ๋อต้นนี้ใช่ไหมที่หล่น
อ๋อที่เมื่อกี้ที่เราชิมกันนะ
นี่
มันมีอยู่3 ลูกมันร่วงยังเหลืออยู่
เอออันนั้นใช้ได้ไหมคะ
นี่เอากระป๋องมัดเชือกขึ้นไปนู
โยง่ดีกว่า
นโน่นโน่นโน่น
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาเมื่อกี้
<laughs>
เอากระสอบมา ลืมกระสอบ โยงดีกว่า
มาไหนดูสิถ่ายหน่อยนะ นี่ตัดใส่กระป๋อง
ทันฝนใช่ไหมคะเนี่ย ฝนจะมาแล้ว
ไม่มาไม่มาไม่ตก
ทันนะ
ไม่ตก
ไม่ตกนะ ลุงก็อย่าตกนะ
<laughs>
ฝนไม่ตกวันนี้จะตกลงมานะ
เอามาแล้ว อ้าว
โอ้
นี่
ได้แล้ว
นี่ หนึ่งล
หนึ่งลููกสองลูก
ก สองล
โอ้โหูย
ก
ชิมดู วิ่งมันหวานเนาะ
เอ้ยหนูว่าต้องอร่อยแน่เลยเนี่ย
นี่
ดูปูแล้วนะจะ
เปลือกบาง
สด
ใช้ได้
เนี่ย
สด
ฮะ
ลูกเล็กเปลือกบาง เปลือกบาง
เนี่ย
ทุเรียนเปลือกบาง
เนี่ยอันเนี้ย
ใช่
ต้องกินได้แน่นอนอันเนี้ยดูท่าทาง
ทุเรียนเปลือกบาง
ถ้าลูกเล็กหรือเปลือกบางทุเรียนอ่ะ
กี่ปีแล้วนะ
อืม
ทุเรียนอ่ะ
จ้ะ
10 กว่าปี
ว้าว เพื่อนๆ10 กว่าปีนี่ จะได้ต้นประมาณนี้ค่ะ
12 ปีแล้วมั้งต้นเนี้ยแต่ 12 ปีจ้ะ
อ๋อ 12 ปี
อืม
แล้วก็ต้นเล็กๆนั่นก็4
นี่
ปี
อ๋อ มีหลายรุ่นเนาะ
จ้ะ ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ
ค่อยๆนะลุง
<laughs> วัยรุ่นใจเย็นๆ
หวานบาง
หนูไม่รีบหนูไม่รีบ
นี่มันได้แล้วเนี่ย
ค่ะ เหมาหมดเลยค่ะ
หวานแล้ว
นี่
อ่า
ดีนะถ้าลูกเล็กในเปลือกบาง
วางใช่ไหมคะ
นี่
อืมก็ได้แน่นอนตรงเนี้ย
เออ ใช่ นี่
ถ่ายใช่ไหม
ว้าว
มันไม่มา
ที่ไปขายที่ยาง
ป้าเขาโทรคุยกับเฮียว่า อยู่ราชบุรี
สา
สามแล้ว
ม
สี
สี่
่ ที่ห้า หกเจ็ด แปด
เมื่อ วานเราก็ว่าถามที่ว่า
ว้าว
ต้องให้ลุงตัดให้รีบตัดให้มันสุก อ๋อ อืม แล้วลูกใหญ่ไปนี่ยังให้เขาเป็นลูกนึงวันนั้นไปแจกลูกค้าเหมือนกันผมเหลือที่สองลูก
นี่
เอาไอ้ลูกใหญ่ที่ว่าแค่เอ็มไปซ้ายกับลูกนึง
ต้นนี้ เสียงน้ำเหรอไอ้ นี่ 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 นี่ไงไอ้ที่ออกดอกก็มีเพื่อนๆ นี่ไง ออกดอกก็มี นี่ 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 โอ้โห มีกล้วยสุกเครือหนึ่งด้วยเนี่ยเจ๊เล็ก เนี่ย กล้วยสุก ลูกใหญ่ด้วยเครือหนึ่ง นี่ กล้วยเพื่อนๆ นี่ กล้วย ไอ้นั่นต้นอะไร มะพร้าว ฮะ เหรอ เนี่ยเจ๊ดูกล้วยคืนนี้ เนี่ยใหญ่ด้วยเห็นป่ะ เนี่ย
เหมากล้วยด้วย
เออเนี่ย
จะได้ไม่มองไป
เออ
ตัดให้
เออ
กำลังกินเลยเนาะ
เออกำลังกินนี่ต้นอะไรเจ๊ใช่มังคุดไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย
น่าจะใช่ มันจะอยู่คู่กับไอ้ทุเรียนเนาะ
อืม อุ้ยเราดูมะพร้าวดกดก
ไม่น่าจะใช่ชมพู่มังคุดมังคุด
อืม
แต่ไม่มีลูกละ
หมดลูกเนาะ
หมดลูก
ต้นนี้มีดอกเจ๊เห็นป่ะ
ไหน
นี่
ดอกขึ้นใหม่แล้ว
นี่นี่เจ๊มาดูดอก
อุ้ยลูกนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเจ๊ดูดอกเนี่ย เนี่ย
ใช่
ดอกเนี่ยดอกของนั้นเลย ชุดที่สองเนาะ
เดี๋ยวต้องถามลุงว่ามันใช้เวลา
เนี่ย
นานแค่ไหนขึ้นเป็นลูก
เออเท่าไหร่ อืม
แต่ว่านี่
ไหน
ลูกนี้ใช้ได้ไหม
มาดู
ได้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาตัดมาละ
ไหนไหม อืม
เหมาหมดเหมาหมด
<laughs>
<laughs> มาไปนี่แล้วเหมาหมด
เออ อ๋อต้นนี้มีเยอะลูกเลยเนาะ
มีมะละกอด้วยนะ <laughs>
สูงมาก
จะเหมามะละกอก็ไหม
เนี่ย เดี๋ยวเอาไปแบ่งกันเนี่ยคนเอาไปเดี๋ยวป้าเขาตัดได้อะไรก็แบ่งไปแบ่งกัน
เออ บอกป้าว่าตัดไปเลย
ลูกมันไม่ใหญ่กำลังกิน
เหมาไปเลย
เหมาไปเลย
นี่กินอร่อยเนี่ย
ปัญญาไปไหน
นี่คือผักหวานค่ะเพื่อนๆนี่ผักหวาน ผัดผักหวานใส่กุ้งก็ได้ เนี่ย นี่
นี่ไงเรามีกุ้งในตู้เย็น
ผักหวานนี่
กุ้งในบ่อ
นี่ นี่ผักหวานเพื่อนๆนี่
ถ่ายไปยังคลิป
เดี๋ยว
สวน
อุ้ยอายไปทำอะไรอยู่นู้นอาย นี่ผักหวานค่ะผักหวาน นี่ ยอดผักหวาน นี่ ผักหวานนะคะ แล้วก็ต้นมังคุด ทางนู้นก็เป็นขนุไอ้ทุเรียน ต้นนี้ออกดอกแล้วอ้ายเห็นปะ น่ะ อายดูกล้วยเครือนี้สิงามงามต้นเครือใหญ่มาก
ที่เราไปเจอที่ น้ำตก ของลานอะต้นนั้นน่ะงามนะที่อยู่หลังรีสอร์ทอะเนาะ งามกว่าแถวนี้เยอะเลย
นู่นดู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  รถก็จะจอดอยู่นู่นบนนู่นรถ ก็เดินลงมาในสวน
อยู่ในป่าในเขา
ในป่าเขารำเนาไพร
ไม่ให้เขาจะเรียกป่าละอูเลย
เนาะ บรรยากาศดีแล้วก็มีน้ำไหล
ไส้เดือนเต็มเลยนะ
แล้วก็มีพริกนี่เพื่อนๆดูพริกค่ะพริก
ไส้เดือน ไส้เดือนพรวนดินให้
นี่ พริกค่ะพริกพริก นี่
มะพร้าวยอดด้วน
หูไอ้นี่มีลอกคราบงูด้วย นี่ งูอะไรไม่ทราบนี่เพื่อนๆ
อะไรเนี่ยนู่นเป็นย่างนั่น เออนู่นเอาถุงเอาถุงมาก่อนมา
นี่น้ำจะไหลมาใช่เปล่าเนี่ยที่หญ้ามากองกันอยู่เนี่ย
ตัดฝนตกกันน้ำ
น้ำ
อืม
เนี่ยลูกนี้ก็ใช้ได้ค่ะ
นี่
เหมาต้นนี้ไปเลย
โอ้โหนี่
ลูกกำลังน่ากิน
ได้หลายลูกแล้ว
เปลือกบางมากเขาดูนะทุเรียนนี้
อ๋อ
โอ้อะไรวะ
วันเรากิน
อืม
ระวังนะ นี่ตั้งแต่ต้นนี้ต้นนี้
โอ้ย
ถ้าผมอย่างเราขึ้นไปจะเป็นยังไง
คงแล้ว
อ๋อกิ่งรับไม่ไหว
ตัด
แล้วอย่างเราขึ้นไปกิ่งรับไม่ไหว
ห้อยห้อยไอ้รับไว้มาได้มา
เกือบ100 โล
โอ้โห
ได้ไหมลุง
ช่วยโน้มกิ่งหน่อยดิคะ
โอ้ย
เนี่ยดึงกิ่งลงมา
เดี๋ยวจะดึงให้ลุงลงมาหน่อย
เดี๋ยวได้แล้ว
ได้แล้วค่อยๆนะ
มาผมเองดีกว่ามา
ไหนไอ้เอามานี่ดิ
นู่นนู่น
นี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนู่นโอ้ นะ
หนึ่ง
เอานู่น
สอง
เอาได้
สามแล้ว
สามภู
ได้ปะวะ
โอ้โหหนามแหลมเปียบ
โดนสักหน่อยเจ็บนะหนามทุเรียน เป็นหนองอ่ะ
หนามแหลมเปียบเลย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปตัดเอาสองลูกนี่
หนึ่ง สอง
โอ้นี่แก่แล้ว
กินหมดแต่ป้ากินหมดอ่ะลูกมันเป็น
หวาน
เอามารับมารับมารับ
ไม่ได้เอากระสอบมา
ไม่ได้เอา
นี่ รับ อีกลูกหนึ่ง
ลูกนี้ลูกใหญ่หน่อย
รับรับ
มาแล้ว โอ้นี่เบา จะสุกแล้วนี่ เบาแล้ว
ทุเรียนปลายแล้ว
ไหนอ้ายมาโจ นี่สองลูกใช่ไหม
กินได้นะลูกนะเบาแล้ว
ปุเบาๆปุปุ
มันจะร่วงในนั้นน่ะ ตัดซะก่อน
มันโบะโบะแล้ว
ไม่เงียบ ต้นเอง
800,000 3 ไร่มีทุเรียนหน่อยนึง
ไม่
ใช่ไร่ละ800,000
กระป๋อง
3 ไร่ 800,000
คนนู้นเอามา
ข้างบนนู้นบนนู้นอีกแต่ว่าโคตรทำอะไรไม่ได้หรอก นี่ก็เบามาแล้วจะสุกแล้ว
ทุเรียนเบาหมด
ลูกเบาแล้ว เบาวิวเลย
เบาวิวจะกินได้แล้ว
เบาแล้ว
นี่ไงนี่แค่ต้นบุกว่ะ
ต้นอุตรพิษ
เอาไปมา
แปง
แล้วดอกมันเหม็นมาก
กินได้เหรอ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าคันเพราะอะไรอีก
มานั้นมันยังไงก็ สุกแล้ว ดู โอ้นั่นมีสักหน่อย ลูก
อ๋อลูกไม่สวยมั้งพี่เลยไม่พามาบ้านมาที่นี่
ลุงตรงนู้นมีลูกนึงลูกสวยๆ
อ๋อเห็นละไปมาดู
เห็นแล้ว นั่นลูกนึง
นี่ดูลูกนี้
โอ้
นี่ เดี๋ยวดูใช้ได้ไหมถ้าจะได้เดี๋ยวไอ้เอาเป็นคนตัดเอามีดมากรรไกรมาตัด
อยู่เตี้ยๆเลย
<laughs> อันนี้อีกลูกหนึ่ง นี่ อันนี้อีกลูกอันนี้ก็สวยนะไอ้เนาะ นะสองปุ่มเลย
ไข่ตรง
เนี่ยเหรอ
ตรงยักษ์อะ
มีหนอปะ
ไปดู
ไปดูกันค่ะ
ไข่ยักษ์ นี่
ไหนไอ้
เต็มเลย ตัดไปหมดแล้ว ยังไม่หมดนั่น
ว้าวพี่น้อง พี่น้องปองปาย
นู่นข้างในนู่น
นี่นี่
ไข่ต้มไข่ต้ม
ว้าว นี่
ไข่ต้ม นี่
นั่น
ทางนี้เต็มเลย ไข่ต้มต้มกระดูกหมู ไข่ต้มต้มซี่โครงหมูเต็มเลย
นี่ พี่น้องนี่ว้าว นี่ นี่ โอ้ยมีเป็น10 กว่าหน่อเลยก้อนนี้
ยาจะตัดลูกใหญ่นะถ่ายคลิปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว
ไว้เลยเนี่ย
เพื่อนๆอายจะตัดทุเรียนแล้วนะคะเอาตัด
มือเอาไว้
ว้าวไหน หนึ่งลูก
หนึ่งลูก
ลูกสวยที่สุดในสวนแล้วเนี่ย
หนึ่งลูก
ทุเรียนมันเป็นช่วง
ไหนหันมาหนู
ปลายๆแล้ว
เออสวย
พวกเนี้ยสวยสุดแล้ว
มันปลายเถาแล้ว
เออสวย
น่ะลูกเนี้ยสวยสุดแล้ว
หน่อไม้เยอะด้วย
หน่อไม้เยอะไม่ได้เอามีดมา
เอา อันนั้นให้ลุง
อันนี้ด้วยอันนี้
ไม่อันนี้อีกลูกหนึ่ง
เอาพี่เอานี้ให้ลุง
แก่แล้ว
อ่า
แก่อย่างดีเลยอันนี้
ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวดูต้นนี้
ไอ้ตัวเองเนี่ยไปตัดไหมลูกนี้
ไม่เอา นี่เจ้าของสวนตัดนะคะ
แล้วนี่มีลูกเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่เคยได้ตัดลูกเดียวนี่แหละ
อ้าว เอารับแผนก
รับ
หวานหวาน
อ้าวนี่
เอาไม่พยายางอะลุง
นี
นี่แก่แล้วเนี่ย
่
เนี่ย
ลูกใหญ่ได้คนละลูกนะเดี๋ยวเราลูกใหญ่
แก่เลย
เออ
คนละลูก
นี้พอดี
นี่เดี๋ยวเราลูกนี้เราพี่ให้พี่เขาตัดลูก
ประมาณ 3 โล บ้านที่ตัก
ไหนเฮียโชว์ดิเฮีย
นี
ว้าวนี่
่ นี่ลูกนี้ <laughs> ลูกใหญ่คนละลูก
<laughs> สวยจริงๆ ไป
สวยสวย
ต้นนี้มีสองลูก
เท้าทุนเลยเหรอ
ยังไม่แก่
ฮะ
ไม่แก่
ดู
เขาสุด
ดูสีนี่ตั้งแต่นี่เผ็ดกันนะเนี่ย
มีแค่สองลูกเหรอ
เออยังไม่เก่
ไม่แก่เดี๋ยวไป
ผิวอ่อน
อืม
ถ้าไม่แก่ไม่เอา
ไม่เผ็ดอีก
ต้องดูสีใช่ไหม
ไม่แก่ไม่เอา
ได้เข่งแล้วเนาะ
หนึ่งเข่ง
ไปก่อนก็ได้ป้า
ต้องถือกันไปบ้าง
เต็มร้อยค่ะ
มันจะเป็นที่
หิ้วไปบ้าง
อ่ะปัญญาไปเอาลูกใหญ่ไป
ไหนว่าไม่มีก็เต็มตะกร้าเหมือนกัน
ถื
ลูกใหญ่ไป
นะ
อันนี้
อ
นั่น
ต้นนี้อีก
สองลูก
แหละ
สองลูก
อ้าวไหนอ้ายโชว์
ลูกใหญ่เร็วโชว์หลวงพ่อ พ่อไม่ช่วยเหรอ
อ้าวนี่นี่นี่ไป
ใหญ่ที่สุดในสวนเลยเนี่ย
โอ้โหอย่างไรกัน
อ้าวนู่นตัดต้นนู้นอีกแล้ว
อันไหนสุกๆเอามาเลยป้า
ไปถึงบ้านเราสุกหมด
รอบนี้ไม่พลาดแน่ถ้าเราได้กินไล่ๆเลยนะ
ไม่พลาดแน่
รอบนี้ไม่พลาดอย่ารีบกินแต่ว่า
นะไม่พลาดนะ
ผมบอกได้เลยนะจะเอาไว้รอบทุกรอบเลยทุเรียนไม่ค่อยได้ดีเลยอะ
เออ ใช่
เดี๋ยว
เราไม่ได้เอาไปปุ๊บก็หลายวันกว่าจะสุก
เดี๋ยวป้าก็แถมให้
เดี๋ยวป้าจะให้กินที่บ้านอีก
เดี๋ยวป้าแถมให้
ที่ว่าป้าเอาไปวางไว้มันสุกอ่ะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะให้กิน
ตัดอะไร
เพราะว่าหนูเอาไปให้ลูกสวยๆให้เขา
วางสุกแล้วไว้
แต่ไว้ที่บ้านสองลูกไม่ได้กินเลย
ให้มันสุกเองมันเลยไม่ต้องไปทำอะไรมัน
อืม
ใช่
อืม
ไม่เลย
วางไว้ไม่ต้องรีบกิน
อะไรวะ
เอ็มร้อยอะครับ
ที่บ้านไม่ได้ทา
ต้องทาหรอไม่ต้องก็ได้มั้ง
แต่อย่าวางบนพื้นนะ
ไม่วางบนพื้นเลยค่ะ
ใช่
วางบนในลังเลยค่ะ
อย่าไปตัดแต่กระดานมันไม่ค่อยเสีย
นั่นหนักเยอะ
ช่วยไหมช่วยถือตรงนี้
ไป
นั่นถือไป
อันนี้นะ
หิวดีนะเจ๊ความแต่เท้านะ
ให้ลุงไหม ให้ลุงดีกว่า
หิ้วไว้ไม่ดีเหรอ
ฮะ
หิ้วลูกมันอ่ะ
เงี้ยลูกไปนะ
เนี่ย
โอเคค่ะ
อ่ะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวพอค่ะ
ไป
เดี๋ยวต้นนี้
อันนี้เป็นลาดำด้วยนะเนี่ยต้องอร่อยแน่เลย
ซ้ายลูกขวาลูก <laughs> นั่น
ต้องอร่อยแน่
ไป งวดนี้มาหิ้วมาตัดเองเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าทุเรียนลาดำมันจะอร่อย
เหรอ
ใช่
อ๋อ นี่แล้วอันเนี้ยไม่แก่ใช่ไหม เนี่ยขวามือเนี่ย
ใช่ใช่เขาบอก
มันยังไม่เหลืองใช่ไหม นี่
สีไม่สวย
ไป
สีไม่แก่อันนี้ยังไม่แก่ใช่ไหมคะ อันนี้เม็ดลาดำนี่จะดีใช่ไหม
เหมาสวนเลยนะเนี่ย
<laughs> เหมาสวนเหมาสวน
ได้แล้ว
ดินดี
โอ้ย สีเจ้าแล้วนะ
ใช้เดือน
ได้แล้ว ดูสีก็รู้แล้ว
ร้านนี้นี่นะ
นานเลย
ระวังร่วงจากกระป๋องนะ
ลงจากกระป๋องมันไปคนเลย
เออ
ก็มารับก็ได้รู้มันซื้อต้อง โอ้พี่ยักษ์เลยมัน
จัดแล้ว
ไปเจ๊ อ่ะไหนไอ้
เจ้าของมัน จะไปหักนะ
หัก หัก เนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
โอ้โหไม่หักง่ายๆหรอก
เออ
ได้นิดเดียวเอง
นี่ ตัวนู้นตัวนู้น
เออแค่นี้พอได้
ทางต้นนู้นอีก ทางนี้หมดยังทางนู้นล่ะ
นี่เราเขามา
นั่นไงนั่นไงไอ้นั่นไง ไงอ้อมแบ่งนู้นอ้อมไปดีๆระวังระวังนะคะ นี่ต้นนี้ไอ้นี่ต้นนี้ นี่ อัน ไหนดูสิทางไหนอีก ต้นนู้นมีไหมไอ้ มีไหม
มีต้นนี้
ไม่มี
ไข่ลูก
มีแค่นี้เลยเนาะ ระวังไอ้ตกหลุม
ไปตกหลุมตรงนู้นมารอบนึงเลย
เหรอ นี่ รถจอดตรงนี้แล้วก็เดินลงไปในสวนค่ะเพื่อนๆมีพริกมีหลายอย่าง ต้นนี้มีไหมล่ะไอ้
หักหมดแล้ว
เหรอ
หมดแล้ว
กำลังหานะเพื่อนๆว่ามีหรือเปล่า
ไม่มีแล้วหักไปหมดแล้วนี่เราหักไปใหม่ๆเลย
หมดแล้ว นี่มาดูดอกไม้ป่ากันเพื่อนๆดอกไม้ป่านะคะ นี่ ไม่รู้อะไรกินนะ แล้วก็นี่ สวยเหมือนกันนะเนี่ย อ้ายเก็บไปเพาะที่บ่อเราได้นะเนี่ยอ้าย มีหลายสีด้วย นี่ สวยอะ ดอกไม้ป่าสวยมาก นี่เพื่อนๆเสร็จจากตัดทุเรียนเราก็จะมาตัดกล้วยนะคะนี่ว้าวตัด ชึบ เอาขวานตัดกล้วยนี่ ว้าว กล้วยสุกหวีใหญ่ๆนี่มีน้ำด้วยมีลำธารมีน้ำตกด้วยเพื่อนๆนี่ ตรงนี้น้ำใสไหลเย็น
ปีหน้าค่อยมาใหม่
เอา <laughs> คือใหญ่มากเนี่ย
โอ้
โอ้ย ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชั่งทุเรียนกัน นี่ ไปแล้วอยู่ไปกล้วยและกล้วยไปแล้ว เราก็จะไปขึ้นรถกันนะเพื่อนๆกล้วย กลับกำแพงแสนค่ะ พอได้เหงื่อเหมือนกันนะเพื่อนๆเดินในสวนทุเรียนเนี่ยกว้างเหมือนกัน นี่ ไป นี่
มีกล้วยอะไรกล้วยป่าเลย
กล้วยน้ำว้า ต้องเอาใส่ลังเนี่ยเดี๋ยวเละเจ๊ กล้วยเนี่ยเจ๊เอาใส่ลังเดี๋ยวเละ เอาใส่ลังกล้วยอ่ะ เอาทางเหลืองขึ้นนะเอาทางเขียวลง นี่ เจ๊เล็กเพิ่งซื้อกล้วยปั๊มกินหยกหยก นี่
อ่ะอันนี้วางไว้วางไว้เดี๋ยว
สับปะรด
แล้วทุเรียนไว้ไง
ไปเลี้ยง
อ่ะปิด
เดี๋ยวเราจะทุเรียนเรียงในนี้นะเพื่อนๆนี่ มา เดี๋ยวเรามาทำการชั่งทุเรียนกัน
10
สร้างทุเรียน
นี่ช่างทุเรียน
15
อ่ะป้าสร้างทุเรียน
20 24
เอากี่ลูก
ช่างทีละ
15 ลบ
15 เดี๋ยว
3
12
เจ๊จดเนื้อ12
12
12 โล แล้วก็ขึ้นรถค่ะ
ไม่ได้แล้วป้านักวาง
นั่นเลี้ยงขึ้นรถ อ้ายหมดแรงเหรอ
เดี๋ยวนั้นหมด
ไม่ขา
เมื่อยขา
ไม่เป็นไรไม่เอาแล้วป้า กล่อง
เลี้ยงขึ้นรถเพื่อนๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาช่างใหม่อีกที
ดีลุง ไม่ต้องกลัว
ไหนป้าก็ได้อยู่ทางนี้
นะคะ
อ่า อันนี้คืออันนี้ไม่ได้ใช้งานนะ
อยู่ได้ดอกไม้ตรงนี้ไป2 หน่อท้ายรถเจ๊นะ
เมื่อกี้ไม่ได้เอามีดมาตัดหน่อไม้
หักไปแล้ว
เด็ดไปแล้วค่ะ
ตรงเนี้ย3 หน่อเนี่ยหน่อไผ่เนี่ย
ได้หน่อเล็ก
เด็ดไปแล้ว
อ๋อพี่ใหญ่เขาได้กินนี่เขาจะมาเลยครับ
ไม่แถวนี้ไม่มา
อ๋อ แต่ ผมก็มาเคยเจอนะทางบนรถป่าไม้เขาจอด เฝ้าอยู่
กลางคืนอ่ะไม่กล้าไปไหน
อ๋อ เขาคุมไว้ใช่ป่ะ
ไม่ตรงทางออกไง
คุมป่า อ๋อ
ตรงด้านมา
ไป5 ลูกพอเที่ยวนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยเติม
กลัวยกไม่ไหวใช่ไหมคะ
ไม่เกินกิโล
เกินกิโล
มันเลย
เกินกิโล
กิโลมันแค่กิโล15เกินแล้วเกิน
เกินแล้วเอาออกลูก
เกินแล้ว
แล้วเกินเยอะเลย
นึง
ค่ะ
เอาลูกเล็กออกลูกใหญ่ใส่
อ่า 14
อืม
เกินไหม เกินค่ะ
เกินอยู่ดี
เกินนะป้าเอานั่นแหละพอละนี่ป้าไม่นะเดี๋ยวตอน
เกินว่ะ
เดี๋ยวแค่นี้แหละ
นี้จะช่างใหม่อีกรอบ
กิโลอ่ะ
โอ้ย
วาง
ยัง
ยังไม่เอา
อ่ะ หรือ14 โลไม่ถึงครึ่งอ่ะ
อ่า
เอาไงเอาเล็กเอาเล็กเล็กเล็กมาใส่ไหมล่ะ
ไม่มีหรอก
ให้มันได้ 15
มันเลย
มันได้ครึ่งโลไม่มีหรอกเกินหมด
มัน
เอา14นะ
อ่ะ
อ่าค่ะ
อ่ะ
14 แล้วอันเนี้ย
14 ลบ 3เหลือ
11
11
อ่ะไป
11 โอเค
เจ๊จด11
ไปยามั้ย
แล้วก็ไปเลี้ยงขึ้นรถค่ะอ้าว
โอ้เกินค่ะเอาออกลูกหนึ่งพ่อ
เกินออกลูกนึง
อ่ะ
14 โลเท่าไหร่ไม่ไหว
นะ
14 โลค่ะอุ้ยไหล
14 ไป
เอาจ้ะ
11 ค่ะ
เหลือ 11ไป
เต็มที่ครับตอนแรกคิดว่าจะเอาไม่กี่ลูก
เออดูสิไปไปมามาเต็มรถเลย
ไม่เต็มมั้ง
อ้าวช่าง วาง
อ๋อ
ไหล
14
14 ค่ะ
14
เหลือ11
11
อ้าว
11 3 ครั้ง 12 ครั้งหนึ่ง
เยอะลุง พา
33
กิโลขีดเส้นใต้รวม
33 45ค่ะ
45 โล
เปียกไม่เปียก
โอ้โห
คูณ
ฝุ่นก็ไม่เข้า
เท่ากับ
ดูเรียน
45 โลก็15นี่ โลละ100 45 โลก็4,500 บาท
ใช่แล้ว
ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถสิเฮียกับไอ้เลี้ยงทุเรียนยังไง
ไปแล้วเดี๋ยวออกรีบออกเดี๋ยวพี่ใหญ่จะมา
ฝ่ายตรวจสอบมาแล้วค่ะ นี่
ออกให้ก่อนมืด
นี่
เต็มรถเลย
ปีหน้าเอาใหม่นะ
นี่ ได้
ปีหน้าเริ่ม
นู่น
กล้วย
มากิน
ข้างหน้า
ได้
สวนผมอีกแล้ว
นั้นมีปลาหมึกทั้งปลา
ทุเรียน นี่ วันนี้เรากลับนะคะ เราก็เลยมีกระเป๋าเดินทางไว้บน ของฝากไว้ล่าง
สองลังข้างหน้านั่นปลาหมึก
โอเควันนี้เราก็ขอลาเพื่อนๆก่อนนะคะ จะกลับนครปฐมแล้วค่ะอ้าย bye bye อ้าวเฮียกลับแล้ว
บ๊ายบายครับ
bye bye เก๋ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ